สวัสดีครับก็เช่นเคยครับผมสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัววันนี้ยามเช้าครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องเกษตรกรที่ทำนาข้าวมาติดตามนาข้าวที่โดนยาฆ่าหญ้า แล้วทำไมข้าวถึงรวงดีรวงสวยตามผมมาครับเดี๋ยวมาคุยกับ เจ้าของนาครับตามมาครับ ตามมาครับตามมา เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเจ้าของนาก่อนครับคนนี้เกษตรกรผู้ยิ่งใหญ่ครับตามมาครับ <laughs> เอาพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้พี่แนะนำชื่อให้พี่น้องเกษตรกรที่ทำนาข้าวรู้จักนะครับพี่ชื่ออะไรครับ
ครับผมสนิทตราใสนะครับ
แล้วที่นี่ที่ไหนครับ
ตรงนี้ตำบลหนองหงส์อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีครับ
แล้วข้าวของพี่มีปัญหามันเป็นอะไรครับ
อ๋อช่วงที่การฉีดยา
ครับผม
แล้วผมล้างถัง ยาไม่เกลี้ยง
ครับผม
คือถังนี้มันใช้ยาฆ่าหญ้า
ครับ
ตอนแรกผมก็ว่าล้างเกลี้ยงแล้วเรียบร้อย
ครับผม
แต่พอมาฉีด ไม่กี่วันเลยครับข้าวนี่เหลือง
แล้วท่านฉีดนี่ช่วงที่หนึ่งช่วงที่สองช่วงที่สาม
ช่วงที่สามครับ
อ๋อช่วงที่สาม
มันก็เริ่มเป็นตั้งช่วงที่หนึ่งมาแล้ว
ครับผม
แต่ผมไม่รู้
ครับครับครับ
ผมมารู้ช่วงที่สามเนี่ยเต็มเลยครับ เหลืองทั้งแปลงครับ
ต้องแพงเลยโอ้ผมละเครียดแทนเจ้าของนาจริงๆเลย
โอ้สุด
<laughs> แล้วมัน
<laughs> เครียดอยู่หลายวันเลยครับ
ใช่แล้วถามว่าอันนี้ท่านฉีดแล้วข้าวนี่มันเหลืองทั้งทุ่ง
ที่มันเขียวๆที่ว่าสวยๆเนี่ยมันเหลืองหมดเลย
อ๋อที่ว่าเขียวงามๆเนี่ยมันกลายเป็นเหลืองหมดเลย
เหลืองหมดเลย
โอ้ยแล้วท่านเครียดไหม
โอ้อยู่หลายวันครับทำไงดี แต่ข้าวไม่ออกรวงมานี่จบเลยนะครับ
<laughs> เป็นผมถ้าผมเป็นเจ้าของนาผมก็เครียดครับโดนยาฆ่าหญ้าข้าวเหลืองหมดแล้วท่านแก้ปัญหายังไงครับ
ตอนแรกซื้อปุ๋ยมาใส่สัก5 ลูก
5 โล
เอาแค่กระตุ้นให้มันเร่งให้มันพุ่ง
อ๋อครับผม นี่ครับสลัดดอกอีกเที่ยวหนึ่ง
ตลาดดอยที่เที่ยวหนึ่งครับเที่ยวตลาดดอยครับ
โอ้ดูครับนี่โอ้โหดูรวงนี่ โอ้โหดูมันเม็ดมันแต่งมากเลยครับเม็ดเป็นสีทองเลยนะ
ใช่ใช่
นี่ดูครับเม็ดเป็นสีทองเลยครับดูนี่นี่โอ้โหดูนี่นี่เหนียวนึบเลยครับไม่มีหลอน <laughs> สลัดไม่มีหล่นครับปกติละกาวเลยครับเพราะมันกรอบแล้วแต่นี้ไม่มีหล่นครับเหลืองก็ไม่หล่น อันนี้ทำให้ขั้วเหนียวครับ
นี่อย่าแบบผมดูแปลงนี้ครับแปลงนี้ก็ได้ครับแปลงนี้ก็มีอีกครับ
อันนี้ครับดูฝั่งโน้นก็เหมือนกันครับอันนี้เห็นว่าโดนหนักเลยใช่ไหมเนี่ย
หนักอันนี้หนักครับ
โดนจนกระทั่งแห้งกรอบเลยไหม
เหลือง เหลืองเยอะเลย
โอ้นี่ดูนะครับ
นี่แต่ผมอยากให้มันดูรวงครับดูรวงข้าว
โอ้ยนี่ ดูเม็ดดูเม็ดจะแต่งใหญ่มากครับเม็ดนวลเม็ดแต่งเม็ดเป็นสีทองเลยครับ
นี่ครับ
โอ้โห
นี่นะครับ
ครับแล้วผมอยากโอ้โหชัดเจนครับอันนี้พี่น้องเกษตรกรชัดเจนไหมครับอันนี้กวางจากปาก เกษตรกร อันนี้ผมอยากจะให้ท่านเสน่ห์ ให้ความมั่นใจกับพี่น้องเกษตรกรว่าโสมแดงช่วยท่านลดต้นทุนยังไงมันดียังไงสักเล็กน้อยครับ
ครับ โสมแดงควิกนะครับ ช่วยแก้ปัญหาเกษตรกร ได้จริงครับ ไม่ว่า เอาไปใช้กับพืชได้ทุกชนิด เนี่ยมันยังสามารถแก้เรื่องผมที่ใช้ถังยาฆ่าหญ้าที่ล้างไม่เกลี้ยงแล้วมาฉีด ข้าวเหลืองข้าวโทรม ก็ยังกลับมาฟื้นคืนแล้วก็ยังมีรวงให้ได้เก็บเกี่ยวในช่วงปีนี้
ครับผม
โอ้โหแต่ก็สุดยอดจริงๆครับ
สุดยอดใช่ไหม ชัดเจนไหมครับอันนี้จาก กวางจาก ปากของ เกษตรกรชาวนาอันนี้ท่านเป็นชาวนาตัวจริงเลยครับอันนี้ท่านเสน่ห์ทำนามาทั้งหมดกี่ปีละ
โอ้เป็น10 ปีแล้วครับ
เป็น10 ปีแล้วท่านใช้โสมแดงมากี่ปีละ
ปีนี้ก็เข้าสัก 4-5 ปีนี่แหละครับ
4-5 ปีอันนี้ท่านเสน่ห์นี่คือแควนพันธุ์แท้เลยนะครับท่านทำนาข้าวด้วยแล้วยังทำธุรกิจพอลีน่าด้วย ท่านทำธุรกิจพอลีน่านี่กระทบไหมครับ
ไม่กระทบครับ
ไม่กระทบเพราะมันสบายชิวๆสบายๆ
ชิวๆสบายๆครับ
ครับผมชัดเจนครับ
คือมีออกปะปลายแต่คือได้ไม่เต็มที่
ครับผม ครับ
ใส่ปุ๋ยไปแล้วสัก 3-4 วันมันก็ยังไม่ออก
โอ้โห
ทำไงดีเนี่ยเพราะข้าวมัน2 เดือนแล้วมันต้องออกแล้วมันต้องพุ่งแล้ว
เครียด ครับผม
ผมก็เลยใช้ โสมแดงควิก
เวก
แล้วก็อะมิโน
ครับเดี๋ยวตัวไหนครับตัวไหนเขาช่วยโชว์หน่อยครับช่วยโชว์หน่อยครับ นี่ นี่ครับนี่สุดยอดครับสุดยอดอันนี้ช่วยเกษตรกรได้แน่นอนครับ
นี่ครับ
นี่ครับ
นี่3 ตัวนี้เลยครับ
อ๋อ 3 ตัวนี้เลยโอ้แล้วท่านใส่ไปกี่ซีซีครับ
ฟักฟิกตัวนี้ผมใช้50 ซีซีต่อ20 ลิตร
โอ้โหครับผมชัดเจนชัดเจน
นี่
แล้วก็โมไออะมิโน
อะมิโนก็คือตามซองเลยครับข้างซอง
ตามซอง โมเตะ
หมอสีก็ตัวนี้ก็1 ขวดต่อ5 ไร่ครับ
ครับผมชัดเจนครับแล้วท่านฉีด อัดเลย
อัดเลยครับ
แล้วประมาณกี่วันที่ท่านเห็นว่าอุ้ยข้าวออกรวงเว้ย
ไม่ถึงอาทิตย์ครับ
ไม่ถึงอาทิตย์
4-5 วันนี้เอง
โอ้ยไอ้ที่ไมเกรนความดันที่ขึ้นปีดปาดหายหมดเลย
หายครับเดินมาดูท้องนาโอ้โหข้าวพุ่งให้ลวงให้สลอนไปเลย
อันนี้ ช่วยข้าวให้รวงดีแถมยังช่วย ไมเกรนความดันลดลงหวบเลยครับเพราะข้าวสุดยอดแล้วผมอยากจะให้ท่านเสน่ห์ พาลงไปดูหน่อยครับนาข้าวอ่ะครับกล้องตามมาครับ
มาเลยครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาดูได้เลยครับ
โอ้โหดูครับนี่ข้าวที่โดนอ่ะครับครับตามมาครับ น้ำแห้งยังครับ
โอ้แห้งแล้วครับ
โอ้แห้งแล้วใช่ไหม
พร้อมใกล้ๆเกี่ยวแล้วครับ นี่
นี่ครับดูสังเกตดูครับโอ้โหดู นี่ดูเม็ด
ตอนนี้ข้าวใกล้จะเกี่ยวแล้วครับ
อีกกี่วันเกี่ยวครับท่าน
วันจันทร์นี่แหละครับ วันจันทร์ที่ 14เนี่ยครับเกี่ยว
โอ้ย นี่ดูครับดูสังเกตดู
ก็คือให้มาดูรวงครับว่า จากการที่ใช้โสมแดงควิกช่วยแก้ปัญหาเกษตรกรได้จริงครับ
นี่ครับโอ้โหใช่ไหมโอ้ยมันโดนยาตามหลักโดนยาฆ่าหญ้านี่มันจะมีรวงไหมท่าน
หมูมันรวงมันก็ไม่ดีอย่างนี้แหละครับมันก็ได้นิดๆหน่อยๆแต่นี่ใส่ยาแล้วก็มาจบด้วย
อ๋อ
ผมตอนหลังผมใช้โดรนฉีดซ้ำอีกทีหนึ่ง
ทำนาข้าวหรือมีปัญหาข้าวไม่ออกรวงข้าวเหลืองข้าวอะไรแล้วแต่ท่านลองเอาโสมแดงไปฉีดดูครับแล้วท่านจะได้ข้าวแบบนี้ครับนี่ครับท่านจะได้ข้าวแบบนี้แน่นอนครับ เพราะโสมแดงเป็นอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจูรินทรีย์ 100% ตัวนี้ช่วยฟื้นฟูดินปรับสภาพดิน ทำให้ดินซุยร่วนทำให้รากยาวจะไปทำให้พืชเจริญเติบโตไวพืชจะแข็งแรงจะออกรวงและเม็ดจะแต่ง ข้าวจะไม่มีเม็ดลีบครับอันนี้ข้าวจะเม็ดจะแต่งครับแล้วเอาของท่านนี่ เกษตร เขามาตีราคาให้ท่านเฟียละ
วันนั้นถามเขาที่เขามาดูข้าวเขาบอกว่า 12,900
12,900 12,900นี่ข้าวต้องมีคุณภาพใช่ไหม
ใช่ต้องมีคุณภาพไม่
ไม่แล้ว ครับผม
คือข้าวต้องไม่ปนหนึ่งคือรวงต้องเสมอไม่มีเหลือไม่มีต่ำแล้ววัชพืชน้อย
ครับผม ครับผมวัชพืชน้อย แล้วข้าวทั่วๆไปเขาได้เกวียนละ
ตอนนี้เราอยู่ประมาณ 7,000
อยู่ประมาณ 7,000
7,000
ทั่วๆไป
ทั่วไปตอนนี้
ทำไมครับข้าวมันปน
ไม่ใช่ข้าวปนคือโรงสีอันนั้นคือเป็นระบบของโรงสีโดยทั่วไป
ลงสีอ๋อแต่ของท่านนี่คือ
คือส่งศูนย์
ส่งศูนย์
พันข้าว
มีข้าวมีคุณภาพ
มีคุณภาพ
ก็คือ 12,900 บาท
2,900
7,000 เดี๋ยวผมก็เดี๋ยว7 7 7 7 8 9 10 11โอ้โห รวม 6,000 ชนะต่อเกวียน
ครับ
ชัดเจนไหมครับ <laughs> อันนี้ใช้โสมแดงฉีดข้าวข้าวมีคุณภาพราคาต่างกันเกือบ 6,000 บาทต่อเกวียนครับผมท่านใดสนใจท่านเสน่ห์ ฝากเบอร์หน่อยครับเพื่อพี่น้องเกษตรกรที่อยากใช้
ครับ ท่านใดสนใจโสมแดงหรือโสมแดงฟิกหรือโสมแดงอะมิโนติดต่อได้เลยครับที่เบอร์ 0993917825 เสน่ห์ส่งทั่วไทยครับ
โอเคครับครับผมก็ต้องขอขอบคุณ
ครับ
ข้อมูลดีๆจากท่านเสน่ห์ตันตราสาย
ครับผม
และต้องขอขอบคุณบริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์กที่ผลิตโสมแดงอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจูกรินทรีย์ 100% มาช่วยให้เกษตรกร ได้ลดต้นทุนตัวจริงครับใครรู้จักเรา
คนนั้นโชคดี
คนนั้นโชคดีโสมแดง
โสมแดง รู้จัก
รู้จัก
ไม่รู้จน
ไม่รู้จน เย้เยี่ยม